สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะเจ๊ตังพารวยนะคะเขามาแล้วซอยกดไลค์ซอยกดแชร์ให้แอดมินเด้อพี่น้องค่ะตอนนี้ก็เดินทางมานะคะ เพื่อที่ว่าจะไป ตามตัวเลขกับแม่ยงนะคะท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมาแม่ยงเพิ่นฝันว่าญาน่ะเพิ่นบอกว่าทะเบียนรถคันนั้นน่ะมันหลุดพี่น้องมันหลุดลงมานะคะ มันหลุดลงมาทะเบียนอีหยังบอก ทะเบียน สองสี่หกหนึ่งนะคะซึ่งก็เป็นรถทะเบียนรถของแอดมินนะคะพี่น้อง ถ้าแม่นว่าตัดเลนนะคะตัวเลขของแม่ก็จะเขาสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะถือว่าตองงวดนะคะ ก็หลายงวดติดแล้วพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ้งนะคะการเดินทางนะคะไปหาแม่ยงนะคะตอนนี้ คุณแม่ยงนะคะเพิ่นน่าจะอยู่หน้า นะคะ คือว่าเพิ่นก็คงจะเกี่ยวเขานะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะ เป็นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวค่ะท่านผู้ชมนะคะ พี่น้องคะซอยกดไลค์กดแชร์เนาะทางกับไปยากลำบาก วันนี้แอดอามินเอารถเก๋งไปพี่น้องคะ อ่ะเดี๋ยวไกลๆฮอดแม่ยงนะคะเดี๋ยวแอดจะไปสัมภาษณ์แม่ยงให้ท่านผู้ชม ได้ฟังกันเนาะว่ามีถ้าผู้ใดถืกแน่ก็คอมเมนต์มาในเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ตั้งนั้นสักก่อน
พี่น้องพี่น้องพี่น้องป้าดบอกพี่คืองามแท้อันนี้พี่น้อง ป้าด นี่แม่ บอกพี่ปูพี่จะได้คือเป็นหมากแต่ท่านผู้ชม พูน่ะผักกาดแล้วอีก เจ๊ตังคือไปทวงบอกพริกเล่าแท้บ่แม่นอยากเด็ดละบ่สิว่าบ่เด็ดละ สวัสดีค่ะ จังไดบานนี่เนาะ
ทางไหนบาท
คือฝันแม่นแท้
ตรงเปียไหม
เดี๋ยวตั้งขากล้องก็ได้พี่น้องเด้อ อีแม่ว่าจะได้เกาะอีแม่ว่า ย่าว่าจะได้เกาะแม่ รถทะเบียนรถคันนั้นบ่
อืม
หึแม่นบ่
แมนตัว
โอ้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดตัดเลนคือสิได้อยู่เด้
ตัดนี่เขาตัดหลายแต่บานหนึ่งถือ
นั่น
นี่สวนปลานี่
หืม สวนปลาบ่
สวนปลา
เพิ่นตัดบ่
เขาเอาสองตัว เขาเอาอันสี่หก
ค่ะ
สองหนึ่งเขาเอาสามเขาบเอาสามตัวเขาตัดเป็นถ่ายหัวหัวถ่ายยังไง
โอ้ แต่ว่า เอฟ ซี ก็ตัดอยู่เนาะแม่เนาะ ค่ะ
แต่ว่าแล้วผัวมาแล้วบ้านนี้เมียได้สิมาบา
บ่ มาแล้วบ่ว่าหัน
มาแล้วนี่
โอ้ <laughs> เขาบ่เอิ้นหนูแม่ เขาคือเอิ้นสายเดียวเถอะวะ
พิษกันนี่
ฮะ
พิษกันนี่
บ่ได้ผิดแล้วเขาบ่เอิ้นนี่ว่าจังไดเนาะ <laughs> บอกความจริงเนาะ บ่เอิ้นมันก็บ่ได้มานำแล้ว นัดหนู
เวลานอนอยู่เรานอนอยู่หน้าบ่จากบ้านนี่มา
ฟัง เอาก็นัดหนูเจ็ดโมงหกโมงหนูก็ถาเจ็ดโมงหกโมงก็โทรก็เมื่อยโทรแล้วสิให้ว่าจังได
เพิ่นอยู่ไสล่ะหันจังได๋ตัว
ก็อยู่นะ
โอ้ยหลับเขานะ
นอนตื่น เอาเมื่อเช้านี้หนูก็ไปตามพัดยังบ่ลุก หมายความว่าจะได้เนาะผู้แต่งตัวถากันจนวิ่นแล้ว
<laughs>
อ่าพี่น้อง
บ่บ้านผัวเมื่อละบ้านนี่สิเมียได้บ้านนี่ว่ะ
นั่นเห็นบ่ ยายยงเป็นจะไดพี่น้องคือฝันแม่นแท้ บ่ได้ถามบอกว่าถือเลขบ่
ถือติ
ถือหลายอยู่เพิ่น
เพิ่นถือหลายอยู่ได้เพิ่น
ถือหลายปานใดหนูก็บ่รู้อันนี้
<laughs> จะตัวกันดอก
ฮะ เอาอีหลีเดี๋ยวเนาะ
แต่ว่าเราถืออยู่
บ่รู้นำเด้ ร้อยหนึ่งบ่ บ่โอ้เอาแม่นอยู่ซั่นนะข่าวจริงอยู่ซั่นนะคันว่าร้อยหนึ่ง
<laughs> ถืออยู่เราว่าไปไป
บ่
อันนั้นเน้นตัวเพิ่นเอามาแต่ใช้เพิ่นว่า
บ่ เอออันอยู่อันดอนดอนพุตา
อืม
มันก็ได้สามสองหนึ่ง แล้วมันก็สิมาตรงทะเบียนกับรถของอันนี้พร้อมมันเนาะ สองอีหยังก็ สองสี่หกหนึ่งเนาะทะเบียนรถเนาะ นะคะพี่น้องอันนี้ก็คือว่าแม่ยงฝันแม่น เนาะ
เขาตัดเอาตัดเอาเลย
หืม
เขาตัดเอาสองโตสองโต เขาตัดกลางตัดของ
ตัดเบิดเลยหมุนเอาเลย มื้อนั่นเฮาก็เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังอยู่เด้ค่ะว่าให้ตัดเอาแต่ว่าเฮาเขียนบ่หมดก็จริงอยู่เฮาว่าให้ตัดเอา
เออ ตัดเอาเด้อพี่น้องก็ยังว่า
เฮาตัดเบิดอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้เขียนแต่สองหนึ่งหนึ่งสอง <laughs> เนาะแม่
จ้า
จะได้ท่านผู้ชมนะคะ
มันเห็นมาผู้เดียวบ่มัน
มากับลูกชายโบกามาผู้เดียวต้องเอาโมมานำ
ก็บ่ลงจากรถ
เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในโทรศัพท์แม่ค่ะก็เลยว่าไปเป็นขับรถให้แม่แน่ก็เลยวาจั่งสิ ก็สิอาศัยเพิ่นตัวเพิ่นบ่ให้มานำเนาะ
<laughs> เอาไว้ว่าแต่ละวันเนาะ
หัวอะไรแม่หัวละ มือนั่นอาถ้าแม่นว่าทวนเนาะบางคนก็อาจจะบ่ได้เบิ่งเนาะแม่เนาะ มือนั่นแม่แม่ว่าจะได้ก็ ยา นั่งอยู่นี่เด้เนาะ
นี่มองเราดัง
ค่ะ
เราก็สีไป โอ้เฮ้ยพนาตะเบียนขั้นนั้นตกออกล่ะ เอ็งจื้ออยู่บ่เราไงแต่ขอจื้อตัวได้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
สองสี่หกหนึ่งโอ้ล่ะ
สองสี่หกหนึ่ง
อืม
อืม
ยังจำแม่นอยู่เนาะเราว่าจำแม่น มันเห็นแต่ผาดำๆออกมาทะเบียนจะซื้อจังบ่เห็นทะเบียนรถอยู่นี่
ค่ะ เพิ่นกะมาบอกคักเนาะ
เขาก็ เขาก็ซื้อตัดเอาตัดเอาแล้วสวนป่าเขาจะถือ
ค่ะ อื ม มีคนมาหาบ่มื้อนี้มีคนมาหาอยู่
อืม
มาหาอีแม่ไหม
มา
บอกถึกเลขบ่ <laughs> เอา
<laughs>
เอาน้ำใจมาให้บ่แม่
ข้อยว่าอั่นข้อยบอกผัวเจ้าน่ะว่ามื้ออื่นข้อยจั่งสิเลี้ยงมื้อฮื้อ
ฮะ เมื่อใด
มื้ออื่นข้อยสิเลี้ยง
อื
เลี้ยงซุมผู้ถือเพิ่นเอาเงินมาข้อยก็เพิ่นว่ามื้อฮื้อเด้อข้อยสิมาหาเพิ่น
ม โอ้
หาเขาความฝันอีกมื้ออื่นเช้าน่ะสิได้เลี้ยง
ค่ะ บ่เอาเบอร์โทรให้ เอฟ ซี บ่เธอเขาจะเธอเขาเจ้าหมานเขาเจ้าจะได้อันนั้นมา
แม่น
เอาเบอร์โทรให้ เอฟ ซี บ่
บ่ได้เอาให้
บ่บ่เอาให้บ่เธอเขาเจ้าอันนั้นวะคือก็อยากโทรหาเนาะไอ้ตัวใดตัวใด
ก็อยาก <laughs>
<laughs> เขาเจ้าก็ถามเอาแตะเลขหั่นละเขาเจ้าก็บ่เอาอย่างอื่น
สิบ่ได้หยังนั่นเนาะบัดแม่ยงแม่ยงสิบ่ได้กู <laughs>
บ่แม่นยามสินอนก็ปิดไว้ซะก่อน
บ่ละกลางเว้นน่ะจังสิเฮ็ด
บ่
เสอะเขาเสอะหน้าเฮ็ดหยังจังสิแม่
อืมจ้ะแม่น
ย้านเขาโทรมาจังสิหาเอาไว้นี่ผัดแล่นลงไปเฮ็ดเวียก
เออ เออ
นั่นนะ
ถ้าแม่นว่าแม่เอาเบอร์โทรให้ เอฟ ซี ถ้าแม่นว่าถือถ้าแม่นว่าเข้าหมานก็ให้เขาโทรหาแม่เลยสินะมันก็จะสะดวก
แม่ แม่น
เอาเดี๋ยวมือใหม่จังจดให้ในเด้อก่อนเลขสิออกงวดนี้นั่นโซ่ตัวเลขเบิ่งเธอ เอฟ ซี เพิ่นมีน้ำใจเอ้ยเลขเขาเนาะจะสิเอาให้ผู้ใดเนาะ <laughs> ถ้าว่าแอดมินก็คืออยากให้แม่เพิ่นโดยตรงเลยจังสีนะพี่น้องแต่ว่าหันห้องหนูหันบ่มีไผผ่านดอกจ้ะ
บ่
แม่นบ่มีไผผ่านหนูถึงบอกว่าให้เอาเบอร์โทรลงดีที่สุดเขาจะได้โทรหาแม่โดยตรง
แม่น
ค่ะเอาเบอร์โทรมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่มีแล้ว
แน่เจ้าก็รับเป็นบางเวลาเอาช่วงที่เฮาสิรับจะสินะเทื่อเขาเจ้าอยากเลี้ยงนำ
แม่น
ค่ะก็สิประมาณนั้นยายามาเข้าฝันอีกบ่
บ่ฝันเลย
ค่ะแต่บ้านเฮาถึกหลายบ่ค่ะ
หลาย
บาด
ถือตัวนี้
ฮะ
หลังจากซุมเจ้าเมื่อยามมื้อเช้าถูกถือบาด
ค่ะ บอกเขามาหาเจ้าบ่แม่
มาเขาถามว่าทะเบียนรถก็บอกเขาปลุกเมื่อเขาซับเอาซับเอาบาดโอ้ยจังแม่นง่ายเขาว่า
ฮะ
จังแม่นง่ายเขาไปซับเอาสองเอิ้นเขาซื้อสี่หก
ค่ะ
สองหนึ่งเขาถ่ายใส่หัวหัวแต่จ่าย
สองสี่หกหนึ่งเขาก็จะเอาสองสี่สองหกสองหนึ่งสี่หกเนาะ
เขาเจ้าซื้อกลางเขาก็ซื้อของ
ค่ะ
เขาซื้อกลางเขาซื้อสี่หก
ค่ะ
สองหนึ่งบาท
อื
สองกับหนึ่งมันอยู่ของหมดบาท
ม ซื้อเทิงกลางซื้อเทิงขอบ
เขาเขาเอาง่ายละบาทโอ้ย
เจ้าคือฝันแม่นแท้ว่าว่าบ่
จาก เขามาถามเถื่อเถื่อ
โอ้ ค่ะ
บ่วันนั้นเออวันนั้น
แตกตึมๆบ่
เออเพิ่นก็ยังว่าพันอันหูเอาอันน่านุ่งเสือแขนยาว
ค่ะ
เก่าผม
อืม
ก็เลยไปกำมากระดุมเสือ
อืม
ยาคอเนี่ย
ค่ะ
น่าจับมือข่อยเดียวยาสิปลดให้เรื่อยๆปลดให้เรื่อย
ค่ะ บักกะดุมน่ะ
ๆมากระดุมเสือลาสิปลดให้เรื่อยๆล่ะ
อ๋อ บักกะดุมเสือสิปลดให้เรื่อยปลดให้เรื่อยนี่แสดงว่าเพิ่น
สิปลดให้เรื่อยๆแสดงเราเสียให้เรื่อยๆตะ
อืม
เจ็ดงวดนี่เนาะ
เจ็ด
เจ็ดงวดงวดที่เจ็ดเนี่ย
งวดที่เจ็ดว่ะแม่ แต่ว่าหกงวดติดแม่นบ่
ไล่กันมาเลยบ่ะ
อืม
งวดที่เจ็ดอ่ะ
ค่ะแต่งวดว่างหันเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นบอกคักอยู่มันตกลงมาแล้วเนาะนางอยู่อยู่หม้องนี่ล่ะพี่น้องนี่
นาง
หม้องนี่ล่ะ
เราสีใส่เลยแต่เบียนรถอู้ลาวว่ะ
ค่ะ
แม่นความเล่าแล้วบอกโอ้ขนาดดีอย่าง
ให้เพิ่นบอกคักหลายเป๊ะหลายก็บ่ได้ก็ให้หมุนเอาเนาะไผบ่หมุนก็บ่ได้แหล้วเนาะ
โอ้ยซับเอาซับเอาเพิ่นบอกแค่นี้นั่นถ้าแม่นคนก็คือปึกแท้เพิ่นสิว่า
ค่ะ เพิ่นบอกให้ซับเอา
อืมบัดนี้มือได้เนาะค่อยบอกผัวเจ้า
อืม
เราให้ถามผัวเจ้า
อืมว่า
เดี๋ยวนี้ว่า
ว่าหยัง
อันผู้มาทายถ้ำนั่นเราคือยิ้มเปื่อยๆเราอยู่บ้านนี้
บ่
ค่อยว่าอยู่หาไสเราแกงหัวเลยเราบ่เสือ
บ่
เราบ่เสือว่าอยู่หาไส
มื้อใดนั่น มื้อใดคะ
แล้วค่อยลงมาบอกเราวังหันค่อยถามเราเลย
บ่
ค่อยลืมถามเจ้ายายถามเจ้าอยู่บ้านได้ล่ะค่อย
ก็อยู่อุบลพู้นเด้อ
บ้านนี้เราตอบบ้านเกิดเมืองนอนอยู่อุบลล่ะ
ค่ะ
มาเอาเมียอยู่หาไสล่ะ
ค่ะแม่น
อืมก็จะได้บอกเรา
<laughs> โอ้เจ้าพ่อเราท้วงเนาะคือคนอยู่ไกลแหมมันบ่เป็นคนแถวนี้จั่งซี้บ่แม่
มา หืม เอาเราตวงเลยจังได้ขอจนโอ้ยขอจิมึงมึงมึงสิถามแล้วมึง
อืม เจ้าพ่อเราถามว่าคนอยู่ไสแม่นบ่
เราอยู่ไสอันมาทายทำน่ะ
อืมแต่ว่าหนูเราบ่ถามเดะแสดงว่าเรารู้อยู่แล้วว่าคนบ้านนี้
บ่ถาม อืมเจ้าอยู่ไสข่อยว่าบอกคนแน่ข่อยว่า
อืม อืมๆๆ
ผมเองนี่มาแล้ว <laughs> เจ้านั่นล่ะก็เราว่าเราอยู่อุบลเรา
คนอุบล
<laughs> มาเอาเมียอยู่ปีลาวว่าโอ
คนอุบลขี้บ่กลพี่น้องเอ้ย
้ <laughs>
แต่ซังเลยคนอุบลนี่มาผู้เดียว
ผู้เดียวแต่ว่าไอ้เรามานำเนาะบ่เอิ้นกัน
เอาเราบ่เอิ้นหนูบ่แม่นหนูบ่เอิ้นเลาไปหาฮอดนาเพิ่นยังบ่มาพุ่น เอฟ ซี ได้เงินหมดแล้วบาดนี้ตายบ่
<laughs> เอ้ยตาหัวเนาะทางนี้แล้วบ่มานำกัน
เมื่อวานนี่เมาพากันเมาเขาเจ้าเมาเขาเจ้าก็ลุกบ่ได้รถก็เสียอีกบ่เพิ่นบ่ว่าบ่
เออเพิ่นว่าอยู่เด้
รถเพิ่นเสีย
เออเพิ่นอยากมาแต่วานนี่ล่ะ
เอออยากมาแต่วานนี่
เออหักรถเสีย
บ่แม่นดอกเมื่อวานมาบ่ได้เห็นเราอันพากัน
บ่ลาว่าอยู่จากมาอยู่แต่ว่ารถเสียลาว่ารถอันนั้น
โอ้แม่นอยู่หมู่บ้านรถรถเราเสียแต่เมื่อวานนี่
เออ
อืมหนูบ่รู้เรื่อง เพราะว่าเขาเจ้าไปอยู่หน้าเลยหนูบ่เห็นไผไก่มาเฮือนเนาะ
โอ้
พี่น้องเอ้ย
แสดงว่าเมียอยู่บ้านผัวอยู่นา
แมนหนูก็ต้อนรับแขกอยู่บ้านเรื่องของเรื่อง
อ๋อ เออ เขาเองหน่อยปากเลยใช่ไหม
อ่ะพี่น้องคะอ่ะสรุปนะคะก็จะเป็นที่ว่าเออแม่ยงนี่
มื้ออื่นนั่นค่อยสิเลี้ยงเพิ่น
ฝันแม่นหกงวดติดเนาะแม่เนาะ
เจ็ดงวดนี่
งวดนี้จะเป็นงวดที่เจ็ด
งวดที่เจ็ด
นะคะตัวเลขที่ได้มาจากความฝันแล้วก็ย่ามาบอกเนาะย่าก็คือภูมิเจ้าที่เขาเอิ่นผีให้ผีหน้าเฮานี่แหล้วเนาะแม่เนาะเป็นย่าเนาะมื้อนั้นแม่บอกคักว่าจุดเทียนน่ะอย่าคือเพิ่นกินแล้วไหม
กินแล้วบ่มีถ้าเบิ่งมื้ออื่นอีก
ผลลูก ฮะ
ข้อยสิเลี้ยงมื้ออื่นบ่มีดอกเถียน
บอกอืมดับหมดเนาะเลี้ยงตอนใดมื้ออื่น
ตอนเช้า
จักโมง
ประมาณซ้ำข่อยมามื้อน่ะ
บอกหนูหนูให้หนูมาจักโมงแล้วหนูก็อยากมาทาย
ก็ก็แล้วแต่เจ้าสิมา
ตอนเช้าๆเนาะ
ก็บ่เช้าปานนี้ล่ะวะ
เจ็ดโมงแปดโมงบ่
เออเออเพื่อสิออกมาจากไร่จากนาบ่
เช้าๆบ่ โอ้ก็สิสิว่าแปดโมงเด้อเพื่อสิตื่นสายวะ
เพื่อสิมา แม่นเพื่อมาอันนี้ก็พอดีแล้วเพิ่นอิ่มหวะ
จ้ะ ประมาณแปดโมงบ่เกินเก้าโมงนี่ล่ะหนูสินั่นเคลียร์ธุระเดี๋ยวหนูสิมาอ่าเบิ่งว่าย่าเพิ่นสิรับรู้บ่
แม่น
เพราะว่างวดเมื่อกี้แม่บอกว่าที่แรกเพิ่นว่าสิให้สามตัวเนาะ
ให้สามตัว
แต่ว่าบัดนี้ได้สองตัวก็ดีแล้วพี่น้อง
บาทเลขแปดปัดซื้อศูนย์แปด
ฮะ เอาบ่หนูก็ซื้อ
ศูนย์แปดก็นำว่าซั่นศูนย์แปดสิบสามก็ซื้อสิบเอ็ดก็ซื้อ
หนูก็ศูนย์ บ่สิบสองบ่ได้เอา
สิบสองอันอันสองหนึ่งอันสิบบาท
อีแม่บ่เอาอีแม่ก็ยังไข่ตัวอีแม่ได้สิบบาทเนาะหนูบ่ได้เด้ <laughs> หนูบ่ถือหนูบ่ได้นำเพิ่น
ฝันเองซื้อเองแท้เขาว่าเพิ่นให้ข้อยจั่งซี้ลาวว่าสิปลดให้ข้อย้เรื่อยๆผู้อื่นถือก็ดีนำลาวว่า
โอ อืมอืม คล้ายๆก็ว่ากะโปรดภาย เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวอันมื้ออื่นแม่อันจดเบอร์โทรไว้หน่อยเด้อเธอ เอฟ ซี เพิ่นติดต่อมาเทื่อแม่หมานเพิ่นก็จะได้หันนี้ติดต่อแม่เทื่อเขาโศกเขาหมานเอาให้โลดเบอร์โทรก็ได้
แม่น เอามา เอามาเลี้ยงน้ำส้มน้ำแดงหยังก็ดีแล้ว
จ้า นั่นแล้ว
ของหวากของหวานมื้ออื่นเช้า
แม่น ก็บ่ให้เพิ่นอดอยู่อดกิน
แม่น
ก็สิจังซี่เนาะ
ข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
ก็พรุ่งนี้พี่น้องนะคะเดี๋ยวแอดก็จะมาอยู่ดอกมื้ออื่นนะคะ
แม่น
ถ้าเบิ่งว่าเป็นหยังคือมาบ่เพราะว่าถ้าซ่อมเบิ่งว่าเพิ่นสิกินบ่เพิ่นสิรับรู้จั่งใด
แม่นคันลาวกินนั่นเทียนให้หมดคันลาวกินข้าวข้อยสังเกตเบิ่ง
อืมอืม อืมแต่ว่าเทียนนี่บ่เห็นจักหน่อยเลยเด้
บ่มี
อืม
กินให้หมดเรานั่งกินกินจนเทียนจนอิ่มว่าซั่นน่ะจนเทียนหมด
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เราได้กิน
อ่าเดี๋ยวจังใดมื้ออื่นจังสิมาใหม่เนาะแม่เนาะ
แม่น
สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆนะคะที่เขามาติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้เนี่ยยังบ่มีหรือว่าแม่ฝันต่องวดแล้ว
ยังบ่ได้ฝันหยังกัน
อืมเราต้องเลี้ยงเพิ่นเพิ่นเพิ่นจังสิฝันเนาะ
เพิ่นคันเลี้ยงเราอิ่มมันเราจะเข้าความฝันโลด
อืม
เราจั่งให้ง่าย
ค่ะแม่ขอบคุณหลายๆค่ะอ่ะพิมพ์รอพิมพ์รอค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ